สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับพบกับผมอีกแล้วนับนายปฏินันซีเอสนะ
僕をやめないように。
นี่นะครับเราอยู่เกมที่มีชื่อว่า One Punch Man The Strongest นั่นเอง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 เป็นไง ผมไม่ได้ใส่ sound effect ด้วย ผมทำเองด้วย <laughs> ไม่ได้ตัดใส่เองด้วยนะครับทำเสียงไอโคเองนะครับนะครับ แล้ววันนี้นะครับก็คือผมนะครับจะมาอัปเดตนะครับว่าทีมของผมเนี่ยมันไปถึงไหนแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับจากพลัง สามแสนเท่าไหร่ พลัง สามแสนสี่ ตอนนี้ผมอัพมาเป็น สี่แสนห้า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 แม่งก็ไม่ได้เยอะหาอะไรเลยนะครับ กูก็ขี้โม้ไปงั้นเลยนะครับ โอเค แล้วนะครับจากคลิปที่แล้วนะครับที่ผมสุ่มได้โกคิสึนะครับ คือช่วงนี้นะครับก็อาจจะมีเข้าบ้างนะครับ ไม่เข้าบ้างนะครับ ก็ต้อง เอ่อ ก็ต้องดูตามสภาพนะครับ แต่ตอนนี้นะครับพลังอะตอมิกของผมได้ถึงหนึ่งแสนแล้ว yes มันน่าดีใจไหมเนี่ย แม่งคนอื่นแม่งเขาแบบไปถึงสองสามสี่แสนกันหมดแล้ว กูเพิ่งแสนเดียวอยู่เลยนะครับ very good นะครับ <laughs> ฟันใครเนี่ย แบบฟันใครแต่ละทีที่กูต้องลุ้น damage แบบนานๆนะครับ กว่าจะลุ้นว่าแบบมันจะฟันเข้าหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับ โอเค เรามาดูตัวโกเคสึดีกว่าที่ผมสุ่มได้ในคลิปที่แล้วนะว่าผมเนี่ยยัดไปถึงไหนแล้วนะครับ แล้วก็คือตอนนี้ยัดไป เจ็ดหมื่นสามพัน แล้วนะครับ การ์ดนี่ก็การ์ดอันนี้ผมแบบว่าใส่ลองใส่แบบหลายๆอย่างหลายๆวิธีดูว่าวิธีไหนมัน work สำหรับโกคิสึนะผมก็เลยใส่ลองอันนี้ลองใส่ไปโจมตีนะใส่เลือดผมก็ลองใส่มาแล้วนะครับ แต่ก็คือตอนนี้ผมก็ตัดสินใจแล้วครับว่าผมจะใส่เป็นเลือดนะครับจะเพราะว่าตอนนี้นี่คือ เดี๋ยวทำไมผมถึงตัดสินใจใส่เลือดเดี๋ยวผมจะมาบอกอีกทีตอนถ้าถึงเวลาในคลิปสักคลิปเนี่ยในเวลาในคลิปนี้สักทีเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมบอกเอง <laughs> โอเคเดี๋ยวผมหาเลือดสักครู่นะครับ โกคิสึนะครับไอตรง เอช พี นี่คือผมจะใส่เป็นอันนี้ด้วยกันเป็นอันนี้นะครับก็คือเน้นค่าเป็นที่เปอร์เซ็นต์นะครับก็คือเห็นมีท่านผู้ชมทางช่องผมเนี่ยได้คอมเมนต์มาว่าอ่าให้ใส่เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับซึ่งความจริงผมผมก็รู้อยู่แล้วนะครับแต่ผมก็อยากจะหาอุปกรณ์ก่อนคือไอ เอช พี หรือ เอช พี เปอร์เซ็นต์เนี่ย เอช พี แบบค่าดาวเป็น เอช พี แล้วก็ค่าด้านหน้าเป็น เอช พี เปอร์เซ็นต์เนี่ย มันก็ไม่ค่อยออกสำหรับผมด้วยเท่าไหร่นะครับผมก็เลยหาไม่ค่อยได้นะครับผมรู้ว่ามันต้องใส่แต่มันหาไม่ได้นะครับ <laughs> แล้วดูค่าแต่ละอย่างที่ผมออกแล้วอะไรก็ไม่รู้นะครับแหม โอเคเดี๋ยวผมเลื่อนดูนะฮะนี่ครับแต่คือแบบ เอช พี นะแต่มันก็เป็น เอช พี box อะไรอย่างเงี้ยนะ เอช พี แต่มันก็เป็น เอช พี หน่วยนะครับไม่ใช่ เอช พี เปอร์เซ็นต์นะครับ โอเค ผมก็เลยต้อง ใส่ได้ประมาณแค่นี้นะครับก็คือใส่ได้เท่าไหนก็ใส่ได้เท่านั้นไปก่อนนะครับ โอเคแต่ตรงนี้ผมจะใส่เป็น เอช พี กับ เอช พี เมื่อกี้ผมเลื่อนเจอนะโอเค เอช พี กับ Damage Crit นะฮะ ส่วนตรงนี้นะครับผมจะใส่เป็นช่องความเร็วนะความเร็วนี่เลยครับ เอช พี ความเร็วครับผมจะได้เอามาต่อยเนาะ เสร็จปุ๊บก็เอามา เอช พี ความเร็วมาช่องหนึ่งนะว่าอันนี้อันนี้ไม่ตรงไม่รู้เหมือนกันว่าตรงนี้มันจะมี เอช พี เอช พี เปอร์เซ็นต์ให้ผมหรือเปล่า เอ้ยส่วนตรงนี้มันเป็น เอช พี โอเคเดี๋ยวผมหา เอช พี เอช พี เปอร์เซ็นต์ตรงนี้ เอช พี ก็คือเลือดนั่นเองนะครับแล้วก็คือเลือดบวกเลือดที่เป็นพลัง แบบเขาเรียกว่าอะไรไงเลือดแล้วก็บวกเลือดเปอร์เซ็นต์อีกอะไรอย่างนี้นะครับก็คือมันก็จะได้เปอร์เซ็นต์เยอะขึ้นไปอีกนะครับ แต่มันคือแบบ บางอันที่มันเหมือนกันแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่คือไม่ใช่เหมือนกันแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บางอันที่ค่ามันเหมือนกันแล้วค่าเป็น เอช พี นี่คือ มันก็ค่อนข้างที่จะหายากนะครับ ก็โอเคผมเอาใส่เป็นอันนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ใส่เป็นอันนี้ก่อนแล้วกัน โอเค ใส่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นโกคิสึของผมนะครับ ก็จะใส่ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวผมขออัพสักครู่ เอาสักสามสิบก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเงินหมดนะครับ <laughs> เดี๋ยวตอนมีสักของม่วงอะไรประมาณนี้นะผมจะได้มาจัดอีกทีนะ ส่วน Dark Shark นี่ก็ใส่ไปก่อนนะครับ เอช พี เอช พี เปอร์เซ็นต์ เอช พี อัตรา damage อะไรพวกนี้ อัตราการลด damage เนาะ อาชูล่าโหมดนะครับ อาชูล่าโหมด เดี๋ยวกูพูดจะเป็น skill มันทำส้นตีนอะไรเนี่ย <laughs> มันคืออาชูร่าคาบุโตะ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะเอาอาชูร่าคาบุโตะผมเนี่ยไปซัดกับบอสด้วงนั่นเอง มาดูกันว่าด้วงมันเนี่ย มันมาดูกันว่า ด้วงด้วงบอสกับด้วงผมเนี่ย ใครจะอยู่ใครจะไป แต่ผมบอกเลย แบบสายฟรีนะจำเป็นที่ตอนตอนตีบอสบอสด้วงนะครับ คือจำเป็นค่อนข้างจำเป็นนะในช่วงแรกที่จะแบบอาจจะต้องใช้อาชูร่าคาบุโตะในการแบบช่วยทำ damage ให้มันสูงๆหน่อยนะครับ เพราะว่าอะไรเนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายตอนตีแล้วกันไป จะเข้าไปดูเลยกันนะครับ ซึ่งถามว่าอาชูอาชูร่าคาบุโตะนี่คือมันมี ulti เวลาที่ต่อยเข้าไปใช่ไหมแล้วมันเวลามัน uppercut ขึ้นเนี่ยมันจะได้ เอช พี เพิ่มมันจะแบบ regen เอช พี เพิ่มตัวเองตัวเองเพิ่มมากขึ้นเนาะแล้วคือ แต่ละบอสอาชูร่าคาบุโตะเนี่ยคือมันก็ต่อยเป็นตัวเดียวนะครับ แล้วมันก็ไม่ได้ต่อยแรงอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่คือมันเน้นไปที่การสะท้อน damage เนาะพวกบอสอาชูร่านะครับอาชูร่าคาบุโตะตัวนี้เนาะส่วนอาชูร่าคาบุโตะนี่คือมันมันเด้งเลือดได้ตลอดนะครับ ก็คือมันก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้บอสอาชูร่าคาบุโตะนี่คือสู้กับสู้กับไอ้เฮียกูจะพูดยังไงให้มันง่ายๆวะคือด้วงด้วงด้วงของท่านผู้ชมเนี่ยจะได้สู้กับด้วงของบอสเนี่ยได้อย่างสูสีในช่วงแรกๆเนาะ ส่วนใครที่เล่นมานานแล้วปั้นแบบแรงๆโหดๆแล้ว หรือว่าแบบมีตัวละครที่แบบต่อยแรงๆอะไรอย่างนี้นะครับ ก็คือ ก็ ไม่ใช่ปัญหานะสำหรับคนเล่นมานานแล้วนะ เพราะว่าคนเล่นมานานแล้วก็อย่างน้อยก็ต้องย่อมมีของมีอะไรพวกนี้นะครับทำให้แบบว่าตีบอสแบบง่ายๆอะไรประมาณนี้เนาะ นี่กูยังไม่ทำ quest guild เลยเหรอเนี่ยนี่กูไปหายหัวมาใส่ทั้งวันเลยเฮ้ย <laughs> โอ้โห กูไม่ทำ quest guild จริงๆนะเนี่ยไม่ทำ quest โอ้ไม่ทำหาอะไรเลยวันนี้กูเข้าเกมจริงๆไหมเนี่ยเฮ้ย <laughs> โอเค ก่อนที่เราจะไปตีนะครับ ก่อนที่เราจะไปตีบอสของกิลแต่ละรอบเนี่ยคือ เราก็ต้องเคลียร์พวกลูกกระจอกอะไรตรงนี้ออกให้หมดก่อนนะครับ ก็คือเราก็จะกดสำรวจไปหนึ่งทีพอเรากดสำรวจเนี่ยคือมันจะพบสิ่งมีชีวิตมีค่า ซึ่งมันก็จะสุ่มว่า ไอ้ระดับและแต่ระดับนี่คือมันมีความหมายยังไง ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่ผมรู้แค่ว่ามันน่าจะ มีความอึดที่ค่อนข้างเยอะกว่าพวกระดับต่ำๆพวกระดับแรงเงี้ยอาจจะอึดกว่าแล้วได้ของเยอะกว่านะครับ โอเค แต่ผมก็แบบว่า ต่อยทีเดียวไม่ตายนะครับ ไม่ใช่ต่อยทีเดียวไม่ตาย คือสู้รอบเดียวเนี่ยไม่ตายนะครับ เนี่ยหน้ากากหวานผมแอบปั้นมา ต่อยสามหมัดหกมันหกหมื่นทุยหกหมื่นห้า นี่ฮะโซนิกครับแจก buff นี่ฮะแจก buff บทขยี้แล้วบีสคิงไล่ฟันนี่ฮะอาชูราคาบุโตะมันจะงัดประมาณหกหมื่นอันนี้คือ damage แบบปกติโดยรวมของมันนะครับ แล้วก็คือถ้าสมมติว่าอาชูร่าคาบูโตะเนี่ยมันระหว่างมัน ulti กับมันต่อยธรรมดาไหนแรงกว่ากัน มันต่อยธรรมดาแรงกว่านะเพราะว่าการต่อยธรรมดาของอาชูร่าคาบูโตะนั่นก็คือแบบการต่อยด้วยเปอร์เซ็นต์ เอช พี ของตัวเอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือถ้ายิ่งมันเลือดเยอะเนี่ยมันก็ยิ่งต่อยธรรมดาแรงแต่คือถ้ามันต่อยธรรมดาเลือดมันก็ไม่เด้งครับ <laughs> มันก็เลยรีดประสิทธิภาพของตัวออกมาได้ไม่สูงสุดเนาะอ่านี่ไงผมตีรอบเดียวไม่ตายจริงๆด้วยอ่ะซ้ำศพนี่ไงมันมันยังไม่เป็นศพเลยกูซ้ำซ้ำแล้วกัน คนล้มแล้วต้องซ้ำนะครับไปนะการหวานรอบนี้ต่อยกี่ทีห้าไปเป็นขวัญตาหนึ่งสองสามสี่โอ้โหสี่เองแต่แสนสองนี่ไงบิดคิงขวนไปทีนึง โซนิกแจก buff โบนี่ครับสามหมื่นสามหมื่นสามนะนี่ฮะบิดคิงไล่ฟัน smash อืมหกหมื่นแปดไปกดข้ามไปเลยฮะ ก็บิดคิงผมตั้งแต่แบบว่ามีโกคิสึมาผมก็ไม่ได้ไม่ได้อัพอะไรบิดคิงเลยนะครับก็คือปล่อยปล่อยมันตามยถากรรมเนาะ แล้วก็นี่ครับเมื่อกี้ผมตีไปสองรอบเนาะคือมันจะให้ท้าสู้พวกลูกกระจอกเนี่ยประมาณสามรอบนะครับคือถ้าตีได้เยอะสูงสุดเท่าไหร่เยอะสูงสุดก็น่าจะประมาณหกตัวเนาะเพราะว่ารอบละตัวก็สามารถตีได้นะครับสำหรับคนที่แบบว่า เอ่อแบบตัว damage แรงๆอะไรเงี้ยเดียวๆแรงๆอะไรเงี้ยหน้ากากหวานต่อยมันละห้าแสนอะไรเงี้ยเออเนี่ยสามสองหนึ่งอือหือเท่าไหร่วะนับไม่ได้ <laughs> กูจะนับสามสองหนึ่งทำไมนะครับแต่เมื่อกี้ต่อยแสนสามนะ นี่ฮะโซนิกครับ แจก buff บทขยี้นี่แล้วฟันไปขวอีกที smash รอบนี้ได้เท่าไหร่โบะเจ็ดหมื่นหนึ่งอ่าอันนี้อันนี้ไม่รู้นะอันนี้ไม่รู้ <laughs> ไม่รอบรอบนั้นได้หกหมื่นแปดรอบนี้ได้เจ็ดหมื่นหนึ่งเป็นเพราะอะไรไม่รู้ <laughs> โอเคไป ตอนนี้ผมตีครบสามรอบแล้วนะครับแล้วคือผมจะไม่กดเพชรด้วยนะมีตีเท่าไหร่ตีเท่านั้นนะครับ แล้วก็โอเคสำรวจเออกูยังไม่ได้สำรวจอีกรอบเลยเพื่อโอเค คือผมเป็นคนที่อ่าเป็นประเภทที่ว่าถ้าตัวเองสำรวจแล้วเจอพวกมอนของตัวเองนี่คืออยากจะตีให้มันหมดหมดนะเพราะว่ารู้สึกมันไปเกะกะคนอื่นเหลือเกินนะนี่นั่นเนี่ยเจอแล้วแต่ผมไม่ตีนะผมตีหมดแล้ว เอาล่ะหัวกิวของเรา มันกี้กิกิ <laughs> มันกี้ ชื่อนี่คือโคตรจะมังกี้เลยนะครับโอเคสองครั้ง damage สิบล้านนะครับหัวหัวกิวผมนี่คือตีค่อนข้างแรงนะถ้า สมมติว่าท่านผู้ชมคนไหนนะครับอยู่ในเซิร์ฟห้าศูนย์สองนะครับก็ถ้ามีเยอะถ้าก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับถ้าถ้ามีเยอะเกินสิบคนผมอาจจะสร้างกิลด์ขึ้นมาแล้วก็อยู่กันหลายๆคนนะครับเวลา ตีบงตีบอสอะไรก็จะได้ช่วยๆกันนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมก็อยู่กิลด์นี้คือบางทีแม่งก็แบบว่า ไม่เอาผมเข้าเชิงชัยกิวอะไรก็ไม่รู้นะครับคือมันไม่เอาผมเข้านะครับมันเอาผมมาตีอย่างเดียวนะครับแต่มันไม่เอาผมเข้านะผมงอนมันมากเลยนะครับ <laughs> นี่กูมางอนมันทำไมวะเนี่ยแต่มันมันน่างอนนะครับมันไม่เอาชิงชัยผมแบบเข้าชิงชัยกิวเนาะไปเราก่อนที่เราจะบ่นไปมากกว่านี้นะครับมามาซัดหน้าบอสด้วงกันดีกว่า เริ่มท้าสู้เลยฮะโกเคสึผมจะไม่เอาเข้านะผมจะเอาหน้ากากหวานเข้าไปแทนนะผมจะแบบเน้นแบบ หรือว่าจะเอาโกเคสึเข้าดีวะแต่โกเคสึมันก็มันมีอาชูร่าคาโบโตะแล้วนะครับแต่โกเคสึมันก็ มันก็ดีนะครับแต่คือผมเอาหน้ากากหวานมาดีกว่านะฮะ แล้วก็ทีมนี้เป็นทีมตีบอสผมตอนแรกผมจะเอาอะตอมิกมาไอเอาโซนิกมาแทนอะตอมิก คือจะเอาแทนก็ได้นะฮะแต่ผมรู้สึกว่า ให้อะตอมิกมันฟันแรงๆไปเถอะครับเพราะว่าโซนิกมันได้แจก buff บทขยี้แค่แป๊บเองแป๊บเดียวเองนะประมาณสอง turn ก็โดนสะท้อนตายแล้วนะครับ ก็เลยเอามาแค่นี้ก็พอนะครับ โอเคส่วนอาชูร่าคาบุโตะตัวนี้เป็นไฮไลท์ของเรานะครับเอาไว้ตรงกลางนะครับเพราะว่าบอสอาชูร่านี่คือจะต่อยเข้าตรงอาชูร่าคาบุโตะของเราพอดีนะครับมันก็เลยจะโดนตรงกลางแล้วเราก็จะสะท้อนให้มันนะครับอะไรประมาณนี้เนาะหน้ากากหวาน อันนี้เอามา burst damage นะครับให้แบบว่าทำ damage ได้เยอะๆหน่อยในช่วงแรกๆส่วนบีสคิงอันนี้เอามาไล่ฟันนะครับตามปกติเลยหน้ากากหวานต่อยติดกระดูกปุ๊บก็ไล่ฟันนะครับตามปกติ มาดูกันว่า บอสของเราเนี่ยกับด้วงไอ้บอสของเราเฮียอะไรเลย <laughs> ด้วงของเรากับบอสอาชูร่าคาบุโตะใครจะอยู่จะไปนี่อะตอมิกปาดไปแสนห้าแล้วหน้ากากหวานก็โดนต่อยหนึ่งหมัดสองหมัดแสนห้ามึงจะเอาแค่สองหมัดจริงเหรอนี่ครับบีดคิงเราตีธรรมดาแสนหนึ่งแล้ว smash เข้าไปหนึ่งแสนนะสำหรับด้วงของเราปาดเข้าไปอีกรอบบีดคิงฟันแบบเน้นๆจุกๆนี่แสนหนึ่งกับแสนสอง ไปเลยอีแรงพี่สี่หมื่นสองไอ้สี่หมื่นหกขอไปฮะ บีดคิงปาดทีละแสนอย่างนี้กูว่าแป๊บๆมันจะโดนสะท้อนตายกันหมดนี่ไงดูดิบีดคิงผมเลื่อนเหลือต่อยหนึ่งแล้วหน้ากากหวานผมปิวแล้ว <laughs> เนี่ยอะตอมิกปาดแสนแปดฮะ นี่ฮะบีดคิงตามไล่โคนหกหมื่นเก้าแล้วบีดคิงกูนอนนิ่งจีกาเบลเหลือสองตัวบนตำแหน่งนี้นะฮะอือหือ smash กันไป smash กันมาผมบอกแล้วคือเวลาด้วงมัน smash กันไป smash กันมาเนี่ยคือมันจะได้ ค่าพลังงานนะครับแบบว่า คือตอนตีเนี่ยพยายามให้ตีให้ให้แบบให้ด้วงมีลูกไฟใน turn ท้ายๆมากที่สุดนะครับก็จะประมาณนี้นะครับแล้วมันก็จะ งัดกับบอสด้วงไปอย่างนี้นะครับ smash เข้าไปแสนหนึ่งเลือดมันก็จะเต็มเรื่อยๆอย่าเห็นไหมฮะ ประมาณนี้แล้วบอสด้วงมันก็ต่อยแค่เข้าแค่เก้าพันนะครับซึ่งมันก็ไม่ได้เจ็บอะไรเลยนะครับเนี่ยเราก็ต่อยไปเรื่อยๆแสนหนึ่งแสนหนึ่งจนครบสิบสิบยกสิบยกเออสิบยกคือสิบ turn ได้เลยนะครับเข้าใจไว้นะครับนี่ smash เข้าไปรอบที่หกละแสนหนึ่ง ประมาณสามรอบก็สามแสนแล้วนะครับประมาณนี้เนาะ โอเคถ้าปั้นไปเรื่อยๆก็จะแรงกว่านี้นะ นี่ฮะแสนหนึ่งแต่ ulti คือมันแรงพลังตามพลังโจมตีนะสำหรับด้วงนะไม่ได้แรงตาม เอช พี นะครับ นี่ฮะแสนหนึ่งอืมจัดไปรอบสิบแปดละ อืมจัดมาอีกเจ็ดพันละมาดิ มา อืมแสนหนึ่งแสนหนึ่งรัวๆรอบที่เก้าแล้วนี่ไงซัดกันมาซัดกันกลับ อันนี้คือหมัดธรรมดาของด้วงเอ้ยไม่หมัดธรรมดาว่ะนี่ smash ไปอีกรอบหนึ่งแสนสามฮะเออทำไมรอบนี้น่าจะติด cri เนาะเมื่อกี้ ถึงได้ถึงได้พุ่งถึงแสนสามนะครับปกติมันแสนหนึ่งมาตลอดนี่ฮะ เราไม่ได้ตีชนะอยู่แล้วนะครับนี่โอ้โหประวัติสูงสุดด้วยสองล้านสี่ฮะ สองล้านสี่เลยนะครับสำหรับด้วงเรานะไม่ธรรมดานะฮะเป็นประวัติสูงสุดด้วยนะ ก็ด้วงเราเมื่อกี้ทำ damage ไปเท่าไหร่ดูไม่ทันนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวผมย้อนให้ในคลิปแล้วกันนะฮะ แต่บอกได้เลยว่าด้วงเนี่ยถ้าผู้เล่นฟรีไม่มีเนี่ยคือเสียดายมากๆเลยนะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้นะครับก่อนที่เราจะไปนะครับผมขอ <laughs> พูดอะไรสักอย่างหนึ่งก่อนที่เราจะเจอมันในอนาคตนะครับก็คือตอนนี้นะครับอย่างที่ทุกคนได้รู้นะครับแท่ง support ฮีโร่เนี่ย มันรีแล้วนะครับจากเดือนรอบที่แล้วนะมันเป็นหมาเฝ้าบ้านแมนนะครับแล้วท่านผู้ชมคิดดูว่ามันรีเป็นอะไรครับ ท่านผู้ชมอาจจะคิดว่ามันอาจจะรีเป็นอะไรอ่ะรีเป็นเกลวินรีเป็นคิงรีเป็นโบลอสรีเป็นเมทัลแบท ไม่เลย <laughs> ไม่งรีตัวแบบรีมาให้พวกกูได้สายฟรีนี่แทบได้ไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดให้พวกกูนี่ จมอยู่ใต้ส้นตีนพวกมึงใช่ไหมไอ้พวก จี เอ็ม ทำไมทำอย่างนี้
てめえのつけば金では払えねえぜ。
<laughs> ดูท่านผู้ชมท่านผู้ชมที่ยังไม่ได้เข้า One Punch Man หรือว่าเพิ่งมาดูคลิปผมก่อนที่จะเข้าไปเล่น One Punch Man นะท่านผู้ชมฟังผมให้ดีๆนะครับ ท่านผู้ชมรีบหนีไป <laughs> เพราะว่าถ้าท่านผู้ชมมาตอนนี้นะครับไม่ว่าเซิร์ฟไหนๆนะครับจะมี ฮีโร่ support <laughs> เป็นปู่บอม <laughs> แล้วสายฟรีจะอยู่ยังไงครับผมถามจริงสายฟรีเนี่ยคือการที่สายฟรีพวกเซิร์ฟใหม่ๆนะครับจะมีแบบว่า core ดีๆเนี่ยมันเป็นแบบ core ดีๆมากกว่า core อะไรอะ core เจนัส core เอ่อ จีนอสคอยุงคอบาคุซันคือ core เอส เอส อาร์ เนี่ยเซิร์ฟเวอร์ใหม่ๆที่แบบเซิร์ฟเวอร์ไอตอน เอส เอส อาร์ ตอนนี้นี่คือมันยังเป็นแบบยังไม่ใช่พวกแบบ core หลักที่จะเข้ามาแล้ว เอส เอส อาร์ ก็แทบไม่ได้มีหวังจะได้แตะเลยนะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะครับ เอส เอส อาร์ ตัวดำอย่างเงี้ยคือแบบแทบจะไม่ได้แตะไม่มีโอกาสได้แตะเลยพวก เอส เอส อาร์ core ตัวเก่าๆอย่างเกโรหรือปู่บอมแต่คือในแท่ง support นี่คือไม่มาเป็นปู่บอม Very good จี เอ็ม ไอแซบ ก็คือสามร้อยสี่สิบเก้านะครับ คือแบบว่า แค่คุณเบิกตังในบัญชีของท่านผู้ชมนะครับสามร้อยห้าสิบนะครับแล้วก็เอามาเติมปู่บอมซะนะครับก็เท่านี้ก็จะสามารถอยู่ในเซิร์ฟเวอร์แบบใหม่ๆเซิร์ฟเวอร์ใหม่ๆได้แบบ ไม่ลำบากยากเข็ญนะครับแม่งก็จะตีกันยากชิบหายเลยนะครับ <laughs> ผมนึกสภาพตอนที่ผมไปสร้างเซิร์ฟเวอร์ใหม่ไม่ออกโดยที่ <laughs> โดยที่ผมว่าทุกคนมีปู่บอมกันหมดเพราะว่าเติมสามร้อยห้าสิบบาทใช่ไหมแล้วทุกคนมีปู่บอมเสร็จปุ๊บ <laughs> แล้วทุกคนไม่มีตัว damage แรงๆอะไรเงี้ยเพราะว่าเป็นเซิร์ฟเวอร์ใหม่ที่เพิ่งเปิดอะไรอย่างเงี้ยแล้วทุกคนก็แบบใช้ atomic ปาดโล่ปู่บอมกันปั๊บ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 แล้วมันก็ไม่เข้าอย่างเงี้ยแล้วก็ตีกันเป็นหกเจ็ด turn โอ้ยกูฮายนึกละฮานะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมต่อไปด้วยนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่ขอบคุณที่รับชมนะครับผมครับ See you again next video สวัสดีครับ